ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่เกิดจากความฝันเล็กๆ กล้าไหมที่จะก้าวตามฝัน จากรายการที่มีคนดูเพียงหลักสิบ สู่รายการที่มียอดวิวรวมหลักพันล้าน พร้อมด้วยยอดผู้ติดตามอีกกว่า สาม ล้าน รายการทาง YouTube อันดับหนึ่งของไทย ที่ใครๆก็รู้จักพวกเขาเป็นอย่างดี VRZO
สวัสดีครับปลื้มสุรบลหลีกภัยครับ
สวัสดีค่ะ ทัพทีมมาริกาเฮ่ตอนเด็กๆฝันอยากเป็นวิศวกร แล้วก็ชอบแบบว่าเกี่ยวกับการสร้างบ้านอย่างนี้ไง
อื ม ของผมนี่เยอะมากเลยว่าอยากเป็นอะไร แต่ถ้าเกิดเอาสายอาชีพนะครับตอนเด็กๆอยากเป็นสัตวแพทย์
จริงเหรอ
เราชอบสัตว์ไง
<laughs> อยากจะรักษาสัตว์มาถึงตรงจุดนี้เหมือนที่ฝันไว้ไหม
คือเรา
คือตอนเด็กๆอยากเป็นวิศวกรใช่ไหมแต่พอโตขึ้นมาหน่อยอะเราได้มาลองงานในวงการบันเทิง แล้วก็ความฝันของเราคืออยากทำอะไรก็ได้ที่เราทำแล้วมีความสุขอะสนุก แต่ว่าทัพทิมก็ชอบงานพิธีกรนะ แล้วตอนเนี้ยถามว่าฝันมันเป็นดังฝันไว้ไหมทัพทิมว่ามันเกินเกินฝันอีก แค่ว่าจะได้ทำงานที่เรารู้สึก happy ได้ทำงานที่เป็นเป็นตัวเราเองเนี่ยแต่ตอนเนี้ยคือมันยิ่งกว่านั้นอีกมันทั้ง happy มันทั้งเป็นตัวเราเองมันแบบมีความสุขอะถือว่าฝันเนี่ยดำเนินทางมาแบบ success แฟนเพจเมื่อก่อนเนี่ย เจ็ดพัน ไลค์แฟนเพจทัพทิมเนี่ยนะโอ้ยเจ็ดพันคนมาเอาเอาจำนวนคนมายืนต่อกัน เจ็ดพัน คนเนี่ยมันเยอะมากแล้วเรารู้สึกว่าอันนั้นน่ะมัน success แล้วสำหรับเรามันประสบความสำเร็จแล้วแค่
ครับ
เจ็ดพัน คนแต่ตอนนี้เนี่ยสามล้านก็รู้สึกว่ามันเกินฝันไปอีกนะรู้สึกว่ามันเยอะมาก
ครับ ขอเป็นของที่ใกล้เคียงกับไลค์แล้วกันนะคือ
อืม
Subscribe ตัว VRZO Channel เนี่ยตอนนี้ Subscribe มันก็ทะลุไปสามล้านกว่าเนาะคือเราก็ไม่คิดว่ามันจะ
ใช่ อืม
เยอะขนาดเนี้ยคือมันหรือหรือแม้แต่ในแฟนเพจเราตอนนี้ยอดไลค์เราก็เยอะมากอะ่ะ
ขนาดนี้ สามล้านกว่าเหมือนกัน
เออคือเราเลยรู้สึกว่าแบบมันมาได้ขนาดนี้ก็ดีใจครับมันมาได้ขนาดนี้ไม่ใช่เพราะพวกผมหรอก
อืม
มันเป็นเพราะว่าพวกคุณที่ดูที่แชร์ที่สนับสนุนมันถึงทำให้เราดีใจได้และเราประสบความสำเร็จได้เพราะพวกคุณจริงครับ
ใช่
คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยที่จะทำให้ VRZO กลายเป็นรายการออนไลน์ที่ดังที่สุดในประเทศ พวกเขามีเคล็ดลับในการทำฝันให้สำเร็จได้อย่างไร เราไปติดตามกันครับ
ต้องเข้าใจหนึ่งอย่างนะครับว่าฝันเนี่ยมันจะมีอยู่สองประเภทนะครับหนึ่งฝันตอนคืน
อืม
สองคำตอบคือฝันตอนกลางวันตอนคืนคือเราหลับแล้วเราก็ฝันว่าแบบเออเราฝันดีนะนู่นนี่นั่นนู่นแล้วตื่นมามันก็หายไปฝันตอนกลางวันก็คือการที่คุณออกไปวิ่งตามทำมันไปหามัน
ฝันกลางวัน อืม
ไปทำให้มัน เกิดขึ้นให้ได้สรุปนะครับฝันตอนกลางคืนมันง่ายครับแต่ฝันตอนกลางวันเนี่ยบอกตรงยาก
ใช่ ไม่ว่าจะฝันเล็กฝันใหญ่หรือฝันอะไรก็ตามเริ่มที่การกระทำของเรา
อ๋อ ครับ
ต้องเริ่มนับหนึ่งต้องเริ่มที่บันไดขั้นแรกค่ะถ้าไม่เริ่มก็ไม่มีทางที่จะไปถึงฝันได้
ครับผม ฝันให้ใหญ่ครับเพราะยิ่งฝันใหญ่เท่าไหร่มันจะยิ่งไปไกลครับกระบวนการการทำงานของชีวิตเรากระบวนการทำงานของการใช้ชีวิตเนี่ยมันจะกว้างกว่าการฝันเล็กๆครับ
ฝันให้ใหญ่แล้วไปให้ถึงค่ะ
ถ้าเกิดจะฝากถึงทุกท่านที่กำลังก้าวตามความฝันนะไม่ยากหรอกมันมีแค่สองอย่างครับมันก็ทำให้ success ได้แล้วครับฝันหนึ่งคือความพยายามพยายามที่จะทำให้ถึงฝันนะครับ
อืม
ต้องพยายามครับสองคุณต้องชอบฝันของคุณจริง
ใช่อันนี้สำคัญ
คือถ้าเกิดว่าคุณมีความพยายามแล้วคุณชอบจริงๆอ่ะจบรู้สึกว่าสิ่งที่อยากจะฝากครับ มันไม่ใช่เรื่องการตามฝัน อันนี้มันไม่ยากหรอก
อืม
สิ่งที่ยากที่สุดที่ผมเชื่อว่าคนที่นั่งดูอยู่เนี่ยแล้วกำลังประสบปัญหาคือฝันของกูคืออะไรวะ อันนี้ต่างหากนะที่ยาก เพราะว่าถ้ายังไม่เจอเนี่ยมันต้องหาต่อไปครับ
อืม
ใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบ
ค่ะ
ไปเรื่อยๆ ออกไปใช้ชีวิต ออกไปเจอสังคมใหม่ๆ
อืม
ออกไปเจอเพื่อน ออกไปลองทำอะไรใหม่ๆ แล้วเดี๋ยวมันจะเจอเองครับกับไอสิ่งที่คุณกำลังตามหาอยู่ ผมเชื่อว่าสักวันคุณต้องเจอฝันของคุณ
ทับทิมว่าให้รู้จักสังเกตตัวเองนะคะวิธีการตามหาฝันเนี่ยเอาความชอบเราเป็นหลักในวันวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเราหมกมุ่นหรือทำอะไรมากที่สุดในแต่ละวันอย่างเมื่อก่อนทับทิมตอนเด็กๆทับทิมชอบอยู่หน้ากระจก
ครับ อ่า
ร้องเพลงพูดคนเดียวแล้วก็แบบไปพูดหน้าพัดลมเอยอะไรอย่างเงี้ยคืออันนั้นมันเป็นเหมือนเหมือนมันเป็นตัวเราไง
อืม
อืมก็เป็นเป็นอะไรที่สะท้อนตัวเราได้อย่างหนึ่งนะคะยังไงก็ลองสังเกตตัวเองดูเขาเรียกว่าต้องมีเวลาให้กับตัวเอง
คือพอคุณเจอสิ่งที่ชอบอ่ะมันจะต่อยอดไปเองครับมันจะต่อยอดไปเองตามธรรมชาติของมันเนาะ
อืม ใช่ค่ะ
ผมว่าเราพูดมาเยอะแล้วแหละ
อืม
เราตัดจบตัวเองไหม
<laughs>
ขอบคุณทุกท่านมากครับ ขอบคุณครับ
หาฝันให้เจอนะคะ
ครับ
Keep dreaming, keep going.